เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าถ้ามีแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้เราสามารถเดิมพันผลลัพธ์ของแทบทุกเรื่องบนโลกได้เลยเนี่ย มันจะเป็นยังไง นี่แหละครับ คือเรื่องราวของแพลตฟอร์มนั้น เอาล่ะครับ ลองมาดูคำถามแปลกๆ แบบนี้กันก่อน มีโอกาสแค่ไหนที่บอลลูนในขบวนพาเหรดชื่อดังจะแฟบกลางงาน ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องล้อเล่นใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมว่ามีคนยอมจ่ายเงินจริง ๆ เพื่อเดิมพันกับเรื่องนี้ แต่ในขณะเดียวกันนะคะแพลตฟอร์มเดียวกันเป๊ะๆเลย ก็มีคำถามที่แบบโอ้โห ส่งผลกระทบระดับโลก อย่างเช่นคำถามที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่นักลงทุนทั่วโลกจับตาดูกันตาไม่กระพริบเลย ใช่แล้วครับ ทั้งสองเรื่องนี้เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Polymarket ที่นี่มันเหมือนเป็นตลาดข้อมูลขนาดใหญ่ ที่คนจากทั่วโลกเนี่ยเข้ามาซื้อขายความเป็นไปได้ของอนาคตกันเลย ตั้งแต่เรื่อง gossip เล็กๆ ไปจนถึงการตัดสินใจทางเศรษฐกิจที่ใหญ่มากๆ โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า ไอ้แพลตฟอร์มที่เขาเคลมตัวเองว่าเป็นเทพพยากรณ์แห่งความจริงเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ Polymarket เนี่ยนะครับ เขาเรียกกันว่าเป็นตลาดการคาดการณ์หรือ prediction market หัวใจของมันเลยก็คือทฤษฎีที่ชื่อว่าภูมิปัญญาของมวลชน หรือ wisdom of the crowd คือเขาเชื่อกันว่า ถ้าเอาการคาดเดาของคนเยอะๆ ที่ยอมควักเงินตัวเองมาเดิมพันเนี่ย มาหาค่าเฉลี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันมักจะแม่นกว่าความเห็นของผู้เชี่ยวชาญแค่คนเดียวซะอีก วิธีทำงานของมันก็ง่ายมากเลยครับ สมมุติว่ามีตลาดเปิดมาถามว่าเหตุการณ์ A จะเกิดขึ้นไหม ถ้าเราคิดว่าจะเกิด ก็ไปซื้อหุ้นฝั่งใช่ แต่ถ้าคิดว่าไม่เกิดก็ซื้อฝั่งไม่ใช่ ทีนี้ราคาหุ้นเนี่ยแหละครับ คือตัวบอกทุกอย่าง ถ้าหุ้นใช่ราคาอยู่ที่ หกสิบ เซนต์ มันก็แปลว่าตลาดโดยรวมเชื่อว่ามีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่เรื่องนั้นจะเกิดขึ้นจริง แล้วถ้าทายถูกนะ หุ้นที่เราถืออยู่จะกลายเป็น หนึ่ง ดอลลาร์เต็มๆเลย แต่ถ้าทายผิดก็กลายเป็นศูนย์ไปเลยครับ ง่ายๆแบบนั้นเลย แต่แน่นอนครับว่าเส้นทางของ Polymarket เนี่ยมันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้น พวกเขาต้องเจอกับด่านหินที่สุด นั่นก็คือการปะทะกับหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐอเมริกา เรื่องของเรื่องก็คือ พวกเขาก่อตั้งขึ้นในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็โตเร็วมาก แต่พอมาถึงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้นล่ะครับ ทุกอย่างเหมือนโดนเบรกกระทันหันเลย เพราะถูกสั่งให้ออกจากตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วเรื่องมันร้ายแรงขนาดไหนนะล่ะครับ ก็โดนสั่งปรับไปถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งสำหรับสตาร์ทอัพที่เพิ่งจะตั้งไข่เนี่ย ถือว่าเป็นบทลงโทษที่หนักเอาเรื่องเลยทีเดียว แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ก็คือคณะกรรมาธิการที่ดูแลเรื่องนี้ในสหรัฐ หรือที่เรียกสั้นๆว่า ซี เอฟ ที ซี เนี่ยเขามองว่าสิ่งที่ Polymarket ทำมันเข้าข่ายการเสนอขายผลิตภัณฑ์ทางการเงินประเภทหนึ่ง โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ผลก็คือโดนแบนออกจากตลาดการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปโดยปริยายเลยครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ คือการพลิกเกมครั้งใหญ่ แล้วก็กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของพวกเขา นี่คือการเปลี่ยนทิศทางแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยครับ จากเดิมที่เป็นแอปคริปโตที่คนทั่วไปอาจจะไม่รู้จัก ตอนนี้พวกเขากำลังเดินตรงเข้าไปเคาะประตูหน้าบ้านของ Wall Street เลย จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นครับ เมื่อมีข่าวว่าในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า Polymarket ได้บรรลุข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์กับ ซี เอฟ ที ซี ทำให้พวกเขาสามารถกลับเข้าสู่ตลาดสหรัฐได้อีกครั้งภายใต้กติกาใหม่ หัวใจสำคัญของการกลับมาครั้งนี้ ก็คือโมเดลธุรกิจที่เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ คือโมเดลเก่าเนี่ย ใครก็ได้ทั่วโลกเข้ามาใช้ได้โดยตรงเลย แต่ก็โดนบล็อกในอเมริกา ส่วนโมเดลใหม่เนี่ย ผู้ใช้ในสหรัฐจะต้องเข้ามาเทรดผ่านบริษัทตัวกลางทางการเงินที่ได้รับใบอนุญาต ซึ่งก็คือโบรกเกอร์นั่นแหละครับ อารมณ์คล้ายๆ กับการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เลย การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่ทำให้พวกเขากลับมาได้เฉยๆนะ แต่มันยังดึงดูดนักลงทุนระดับบิ๊กๆของ Wall Street เข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นกองทุนของ Peter Thiel หรือที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือ ไอ ซี อี ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กเลยนะคะ การที่ยักษ์ใหญ่พวกนี้เข้ามาเนี่ย มันก็ช่วยดันมูลค่าบริษัทให้พุ่งพรวดไปเลย แต่ถึงจะชนะศึกใหญ่มาได้ ก็ไม่ได้แปลว่าเส้นทางข้างหน้าจะสบายนะครับ เพราะ Polymarket กำลังเจอกับความท้าทายชุดใหม่ ที่น่ากลัวไม่แพ้กันเลย ปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลขสวยๆ ก็คือเรื่อง wash trading หรือการซื้อขายปั่นปริมาณกันเองครับ มีการวิเคราะห์ออกมาว่าปริมาณการซื้อขายเกือบเกือบหนึ่งใน สาม เลยนะ อาจจะเป็นการซื้อขายปลอมๆ ที่ผู้ใช้สร้างขึ้นมาเองเพื่อปั่นตัวเลข แล้วทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ ก็คำตอบง่ายๆเลยครับ คือพวกเขากำลังฟาร์มกันอยู่ คือปั่นปริมาณเทรดของตัวเอง เพื่อหวังว่าจะได้รับแจกเหรียญดิจิทัลของแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Poly ในอนาคต นอกจากปัญหาภายในแล้วเนี่ย คู่แข่งภายนอกก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลยครับ ทั้ง Kalshi ที่เขาได้รับใบอนุญาตเต็มรูปแบบในสหรัฐไปแล้ว แล้วก็มีช่องทางฝากถอนเงินที่สะดวกกว่าเยอะ แต่ที่น่าจับตามองที่สุดเลยก็คือ Robinhood ครับ แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ที่มีฐานผู้ใช้งานรายย่อยเป็น สิบ สิบ ล้านคน ซึ่งก็กำลังจะกระโดดเข้ามาเล่นในตลาดนี้เหมือนกัน โอเคครับ เรามาลองสรุปการเดินทางทั้งหมดของ Polymarket แล้วก็มองไปข้างหน้ากันดีกว่าว่า มันอาจจะส่งผลกระทบอะไรได้บ้าง คำถามสำคัญมันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับว่า สุดท้ายแล้วแพลตฟอร์มนี้จะเป็นเทพพยากรณ์แห่งความจริงได้อย่างที่เขาตั้งเป้าไว้จริง ๆ หรือเปล่า หรือมันจะเป็นแค่ภาพสะท้อนภูมิปัญญาของมวลชนณเวลานั้นๆ เท่านั้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ Polymarket ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วจริง ๆ นะครับ พวกเขาเปลี่ยนจากแอปคริปโตที่คนรู้จักกันในวงแคบๆ จนกลายมาเป็นแหล่งข้อมูลที่ถูกเอาไปอ้างอิงในสื่อการเงินกระแสหลัก เทียบชั้นกับข้อมูลจากบลูมเบิร์กได้เลย ซึ่งนี่เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากจริง ๆ ครับ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งเอาไว้ให้ได้คิดกัน ในโลกที่อนาคตของทุกสิ่งทุกอย่างสามารถถูกตีเป็นราคาและซื้อขายกันได้ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง ตลาดคาดการณ์ผิด